มายากลต่อไปนี้เป็นการผสมผสานระหว่างไพ่แล้วก็ผ้าเช็ดหน้านะครับ เป็นไพ่ หนึ่งสำรับ อาจจะมีวางคละสลับกันไว้ ช่วยชี้ใบหนึ่ง ใบนี้นะครับ จำเลขไว้ให้ดี หลังจากนั้น ผมจะเอาเลขที่ท่านชี้ วางไว้ด้านในกอง ตัด ลงไป ผมวางแยกเอาไว้ก่อน หลังจากนั้น ในผ้าเช็ดหน้าไม่มีอะไรซุกหรือว่าซ่อน ผมจะเอาไพ่ทั้งหมดวางไว้ด้านใน ส่วนที่พิเศษก็คือเมื่อไพ่วาง ผมจะหยิบไพ่ทั้งสำรับขึ้นมาวางไว้ด้านบน และ พับ ทั้งหมดสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เท่ากับว่า พับเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นผมจะจับ ที่ขอบผ้าเช็ดหน้าแล้วดึง ไพ่ใบที่ท่านเลือกก็จะถูก ดึงออกมาจาก ผ้าเช็ดหน้าได้ ซึ่งด้านในผ้าเช็ดหน้าก็ไม่มีการ ทะลุแม้แต่ อย่างไรเลยนะครับ เป็นไพ่ธรรมดา การแสดงอันนี้เป็นมายากล rare trick นะครับ หรือว่ามายากลแบบโบราณ ในขั้นแรก หนึ่ง ให้ผู้ชมเลือกไพ่ สอง บังคับไพ่ใบที่ผู้ชมเลือก ลงไปอยู่ใบล่างสุด ผมได้สอนเอาไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะครับ สาม เอาไพ่วางไว้บนมือ ตอนเอาผ้าคลุม ตอนเอาผ้าคลุม หยิบไพ่ทั้งหมดขึ้นมายกเว้นใบของคนดู เท่ากับว่าไพ่ใบของคนดูอยู่ข้างล่างนะครับ ทำผ้า เป็นรูปคล้ายๆสี่เหลี่ยมกากบาทอย่างนี้นะครับ ไพ่ทั้งหมดวางทับไปบนมือ ซึ่งมีไพ่คนดูอยู่ใบเดียว พับ ปลายแหลม เข้ามา พับปลายแหลม พับปลายแหลม รวบเข้าหากัน ในขณะนี้ ไพ่ใบที่คนดูเลือกอะอยู่ด้านล่าง จะอยู่ในมือทางด้านนี้ แต่เวลาเราแสดงเราโชว์เราทำอย่างนี้ ข้างหน้าข้างหลังเอามือบังไว้ นิ้วบังไว้ห้ามเปิด อย่างนี้ ดึง ใบที่ผู้ชมเลือก แล้วก็เราก็สามารถทำเหมือนกับว่าบริสุทธิ์ใจตรงที่ว่า เปิดให้ดูได้ว่าข้างหน้าข้างหลังของไพ่ ไม่ได้ถูกทะลุออกแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งในกองก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ สามารถลองนำไปฝึกแล้วก็แสดงให้เพื่อนเพื่อนชมได้นะครับ